นะครับเต๋าโต้ยนะครับโอ้ยตัวใหญ่มาก ตัวนี้ก็ประมาณหนึ่งโลสองขีดนะครับ นี่ เขาเรียกว่าเต๋าโต้ยนะครับ หรือเต่าเต้ยนะครับจะแตกต่างกับจระเม็ดยังไงเดี๋ยวเรามาดูกัน อันนี้เราก็มาวางเปรียบเทียบนะครับตัวนี้นะครับเต่าโต้ยนะครับอันนี้จระเม็ดนะครับสังเกตที่หางนี่ นะครับ หางจะไม่เหมือนกัน หางมันจะยาวนะครับ เรียวยาวแต่เนี่ยสั้นป้อมนะครับตัวเต่าโต้ยนะครับ มันก็ หัวเนี่ย จะทู่ๆอันเนี้ยหัวมันจะแหลมหน่อยๆนะครับลำตัวนะครับเนี่ยอย่างเงี้ย ก็จะหนากว่า แล้วก็ ตัวนี้ก็จะบางนะครับแต่แน่น สวยมาก เรามีนะครับเป็น ตะกร้าตะกร้าเลยโอ้โหสวยจริงๆโอเค เป็นไงครับเปรียบเทียบลูกค้ารู้ไหมครับว่าเต่าเต้ยเต่าโต้ยหรือจระเม็ดขาวหรือแปะเชียนะครับ ข้างล่างนะครับตัวเล็กๆเนี่ย นะครับจระเม็ดหรือแปะเชียนะครับหรือเม็ดขาวข้างบนคือเต่าเต้ยหรือเต่าโต้ยนะครับนี่